สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนในบทที่ 5 เนาะขึ้นตอนจากบทถัดไปจากบทที่ 4 เลยนะคะ ในบทที่ 5 นี้เนาะก็จะเรียนเรื่องเขาเป็นคุณหมอหรือ他是医生นะคะ ซึ่งในบทนี้นะคะเราก็จะเน้นในเรื่องอาชีพเป็นหลักนะคะ บทนี้เราจะเรียนเรื่องอาชีพเป็นหลักนะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามาดูที่คำศัพท์ภายในบทกันก่อนนะคะ ให้ทุกคนออกเสียงตามพร้อมกันเลยนะคะคำที่ 1 医生 医生 นะคะ 医生แปลว่าอะไรดูจากคำศัพท์ภาษาอังกฤษตรงนี้นะคะ doctor แปลว่าหมอหรือคุณหมอนั่นเองนะคะคุณหมอหรือแพทย์นั่นเองนะคะ ให้ทุกคนจดตามไปเลยนะคะ ในอาทิตย์หน้าเราจะมีการทำงานเนาะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็เรียนตามไปพร้อมกันเลยนะคะ เพราะว่าเราจะเหลือเวลาอยู่อีกไม่กี่อาทิตย์นะคะ เราจะสอบปลายภาคแล้ว โอเคค่ะ คำแรก 医生 医生แปลว่าแพทย์หรือคุณหมอนั่นเองนะคะ ถัดไป画家画家เดี๋ยวขออนุญาตเขียนพินอินสำหรับเพื่อนๆที่มองไม่ชัดนะคะ 医生ถัดไปคำที่สอง画เฮือวาฮวาเสียงที่สี่画จียาจาเสียงที่หนึ่งจา画家แปลว่า จิตรกรนั่นเองนะคะ หรือนักวาดภาพนั่นเองเนาะจิตรกรก็คือนักวาดภาพนั่นเองนะคะ画家โอเค ตอนนี้เราได้2อาชีพแล้วนะคะ อาชีพที่1医生医生แปลว่าคุณหมอหรือแพทย์คำที่2画家แปลว่าจิตรกรหรือนักวาดภาพนั่นเองนะคะ ถัดไปคำที่3工程师เกองกงเสียงที่1กงชื่อเอิงชงเสียงที่2เฉิงชื่ออือชื่อเสียงที่1ชื่อกงเฉิงชื่อแปลว่าengineer ก็คือวิศวกรนั่นเองนะคะ วิศวกรเผื่อใครบางคนอยากจะเป็นวิศวกรในอนาคตเนาะก็คำว่าวิศวกรก็คือกงเฉิงชื่อนั่นเองนะคะ มี医生มี画家มี工程师ถัดไปมาดูอาชีพที่ 4 กันนะคะเจียว师จีเอียวเจียว เสียงที่4เจียว 师อือชื่อเสียงที่1ชื่อเจ้าชื่อแปลว่า teacher นั่นเองนะคะก็คืออาจารย์นั่นเองเนาะอาจารย์หรือคุณครูนั่นเองนะคะเหมือนกับคำว่า เหล่าชื่อที่ทุกคนเรียกกันเลย เหมือนที่ทุกคนเรียกกันเลยนั่นเองนะคะเหล่าชื่อคำเดียวกันเลยนั่นเอง เหล่าชื่อเท่ากันเลยนะคะความหมายเดียวกันเลยคือแปลว่าอาจารย์หรือคุณครูนั่นเองนะคะ teacher ถัดไปคำที่ 5 businessman ก็คือนักธุรกิจถูกไหมคะภาษาจีนเรียกว่า商人ชื่ออัง 商เสียงที่1商日恩人เสียงที่2人商人แปลว่านักธุรกิจนั่นเอง นักธุรกิจนั่นเองนะคะ商人ถัดไปมาดูคำที่ 6 คำสุดท้าย คนงานหรือคนงานนั่นเองนะคะคนทำงาน worker คนงาน คนที่ใช้แรงงานนั่นเองคนงานเนาะ มาดูว่าภาษาจีนเรียกว่าอะไร กงเหรินเกอองกงเสียงที่1กง 日恩人เสียงที่2เหรินกงเหรินแปลว่าคนงานนั่นเองนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นเรามีคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพทั้งหมด 6 คำแล้วเรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ คำที่1อีชงออกเสียงตามเลยนะคะอีชง คุณหมอหรือแพทย์画家画家จิตรกร工程师工程师วิศวกร教师教师อาจารย์商人โอ้ขอโทษค่ะ商人นักธุรกิจและ工人工人แปลว่าคนงานนั่นเอง โอเคค่ะถัดไปให้ทุกคนพลิกไปที่หน้าที่ 16 นะคะหน้าถัดไปเรามาดู รูปแบบประโยคด้านล่างการมีทั้งหมด 4 ข้อเท่านั้นนั่นเองนะคะ เรามาดูประโยคที่ 1การที่จะถามว่าเขาเป็นอาชีพนี้หรือเปล่าเรามาดูนะคะว่าเราจะถามว่าอะไรได้บ้าง มาประโยคที่ 1 ทา ทาคำนี้นะคะทา ทาคำนี้ให้ไฮไลท์ไปเลยนะคะ ไม่ได้อยู่ภายในบทเนาะ ทาคำนี้แปลว่า เขาที่เป็นผู้ชาย เขาที่เป็นผู้ชาย แล้วทำไมถึงเป็นผู้ชายแล้วไม่มีผู้หญิงหรอ คำว่าเขาผู้หญิงเราจะใช้อีกหนึ่งคำนะคะ จะเป็นตัวอักษรนี้ ด้านหน้าเป็นตัวอักษรนี้ แต่เรายังออกเสียงคำว่าทาเหมือนกันนั่นเองนะคะ อันนี้จดเพิ่มเติมได้เลยเนาะ ทาแปลว่าเขานั่นเอง หรือเขาผู้ชายในอันนี้นะคะ ทา是不是是ทุกคนเคยเจอมาบ่อยแล้วเมื่อเทอมที่แล้ว ซึ่งแปลว่า เป็น คือ ใช่ถูกไหมเอ่ย是不是เป็นคำถามถูกไหมว่าใช่หรือ ไม่ใช่ ใช่หรือไม่ใช่ เป็นหรือไม่เป็น คือหรือไม่คือก็คือใช่หรือไม่ใช่นั่นเองใช่ไหมคะ เขาใช่หรือไม่ใช่อะไร画家เมื่อกี้เจอกันไปในบทแล้วก็คือ จิตรกรนั่นเองเนาะ จิตรกร เขาเนี่ยใช่หรือไม่ใช่จิตรกรเขาเป็นจิตรกรหรือไม่เป็นนั่นเองเนาะ โอเค นี่เป็นประโยคคำถามนะคะ จะเห็นว่าถ้าเป็นประโยคคำถาม มันจะถามว่า是不是เห็นไหมเอ่ย ใช่หรือไม่ใช่ เห็นปะใช่ไม่ใช่ ติดกันแบบนี้เลย ใช่ไม่ใช่ เป็นประโยคคำถามนั่นเอง เพราะฉะนั้นประโยคที่1他是不是画家เขาเป็นจิตรกรใช่หรือไม่ใช่นั่นเอง ถัดไปนะคะ เรามาดูประโยคที่2ถ้าเราจะตอบว่า เขาเป็นจิตรกร เห็นไหมเอ่ย 他เหมือนเดิมแบบเมื่อกี้เลย เขา ถูกไหม เขาผู้ชายคนนั้นเขา 是是แปลว่าเป็น ถูกไหม เป็นคือใช่ เขาเป็น画家เขาเป็นจิตรกร ถูกปะ เป็นจิตรกร ถ้าเราจะบอกว่า เอ้ย เขาไม่ใช่ เป็นประโยคปฏิเสธว่า เอ้ย เขาไม่ใช่จิตรกร เราจะเติมคำว่าไม่ไว้ตรง ข้างหน้าคำว่าชื่อ คำว่าไม่ภาษาจีนคือคำว่า 不ถูกไหม 不เพราะฉะนั้น他不是画家เขาไม่ใช่จิตรกร โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคที่2จบไป มาดูประโยคที่3ประโยคที่3妈妈妈妈不是医生妈妈เราเจอไปบ่อยมากแล้วเมื่อเทอมที่แล้วถูกไหม มาม่าก็คือแม่นั่นเองถูกป่ะ แม่ทำไมปูชื่อปูเข้ามาแปลว่าไม่ถูกไหมปูชื่อคือไม่ใช่ 医生ก็คือ อาชีพที่เราเรียนไปเมื่อกี้ก็คือ คุณหมอหรือแพทย์นั่นเองเพราะฉะนั้น妈妈不是医生ก็แปลว่าแม่ไม่ใช่คุณหมอหรือแม่ไม่ใช่หมอนั่นเองนะคะ ถ้าเราลองเปลี่ยนเป็นป้าปะ ป้าปะ是医生เมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่า妈妈不是医生แต่ทำไมป้าปะ是医生แต่พ่อ ป้าปะแปลว่าพ่อถูกไหมพ่อ是医生พ่อเป็น หมอ แม่เราเนี่ยไม่ได้เป็นหมอนะแต่พ่อเราเป็นหมอเห็นปะวอเติมคำว่าวอลงไปแม่ฉันวอมามาแม่ฉัน不是医生แม่ของฉันเนี่ยไม่ได้เป็นคุณหมอป้าปะ是医生แต่พ่อของเราเนี่ยเป็นหมอนั่นเอง เห็นไหมได้เป็นประโยคเลยเห็นเปล่า ถัดไปประโยคสุดท้ายจริงๆทุกคนเคยเจอมาแล้วเห็นเปล่า你喝เมื่อเทอมที่แล้วเราเรียนคำว่า喝ไปแล้วถูกไหมแปลว่าดื่มถูกปะดื่ม จะสังเกตว่า喝不喝ตรงนี้เป็นการถามเห็นเปล่า是不是是不是ใช่ไม่ใช่เห็นปะมีคำว่าปู้อยู่ตรงกลางเป็นการ ถามอันนี้ก็เหมือนกัน喝不喝ดื่มหรือไม่ดื่มเห็นไหมเป็นการถาม喝不喝คาเฟ่คราวที่แล้วเจอไปแล้วบทที่แล้วก็คือ กาแฟนั่นเองปะ ถ้า你เธอ你เธอ喝不喝咖啡เธอดื่มหรือไม่ดื่มกาแฟนั่นเอง เพราะฉะนั้นเรามาลองถามตอบกันดูหน่อยว่า เธอ เป็นอะไรดีเอาชีพเป็น อาจารย์เป็นอาจารย์ละกันเธอเป็นอาจารย์ หรือไม่ หรือไม่ หรือเธอเป็นหรือไม่เป็นอาจารย์ก็ได้ เรามาลองแปลเธอคือคำว่า你ถูกไหม你ใช่หรือไม่ใช่เมื่อกี้เราเจอกันไปแล้วก็คือคำว่า是不是นั่นเอง是不是ใช่หรือไม่ใช่อาจารย์คือคำว่าเจียวชื่อ เจียวชื่อ นั่นเองเป็นประโยคคำถาม เธอเป็นอาจารย์หรือไม่ถ้าบอกว่า ฉันเป็นอาจารย์ เปลี่ยนจาก你มาเป็น我ถูกไหมฉันเป็นก็คือ是อาจารย์ก็คือ教师นั่นเอง我是教师ฉันเป็นอาจารย์เห็นไหมวิธีการถามตอบแค่ง่ายๆแค่นี้是不是และตามด้วยอาชีพถ้าใช่ก็是ถ้าไม่ใช่ก็不是ไว้ด้านหน้าข้างหน้าตรงนี้นั่นเองนะคะนักเรียนทุกคน โอเคในบทนี้เนาะก็จะเกี่ยวกับอาชีพในการถามตอบเดี๋ยวไว้ข้างหน้าเราจะมาทำแบบฝึกหัดตรงนี้กันนะคะวันนี้ก็ให้ทุกคนนะคะ ทบทวนโดยการอ่านออกเสียงคำพวกนี้เนาะ医生คุณหมอ画家จิตรกร工程师วิศวกร教师อาจารย์商人นักธุรกิจ工人คนงานนะคะและท้ายคาบนะคะสำหรับนักเรียน 1/6 นะคะ สำหรับนักเรียน 1/6 ให้ทำแบบฝึกหัดท้ายคาบของบทที่ 3 ก่อนนะคะ และบทที่ 4 นะคะทำบทที่ 3 และบทที่ 4สำหรับบทที่ 3 เนี่ยเรายังไม่เคยทำเนาะเพราะเรา หยุดไปหลายครั้งนะคะส่วนบทที่ 4 เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะเพื่อนถ่ายรูปกันเราซื้อให้ทุกคนทำแล้ว2บทนี้ใครที่ยังไม่ได้ทำให้จัดการเลยนะคะให้เสร็จภายในคาบ และอย่าลืมนะคะและอย่าลืม แคปหน้าจอมาด้วยส่วนบทที่ 4 เนี่ยใครที่ไม่ได้แคปไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราจะไปลงให้อีกทีหนึ่ง เนาะส่วนนักเรียน 1/12 ในช่วงบ่ายนะคะบทที่ 3 และบทที่ 4 เราได้ทำกันไปเรียบร้อยแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ในอาทิตย์นี้นะคะท้ายคาบหลังจากที่เรียนคลิปวิดีโอนี้จบไปแล้วนะคะให้ทำ mind mapping นะคะหรือนักเรียนจะสรุปเป็นรูปแบบอื่นก็ได้เนาะทำเป็น mind mapping หรือเป็นรูปแบบอื่นก็ได้บน iPad บนเป็นกระดาษนะคะถ้าเป็นกระดาษขอให้เป็นกระดาษ A4 นะคะ ขอให้เป็นกระดาษ A4 ทำ mind mapping เรื่องอะไรสรุป เนื้อหา บทที่ 3 ถึงบทที่ 5 นะคะบทที่ 3 ถึงบทที่ 5 นี้ ท้ายคาบนะคะส่ง ภายในวันที่ วันศุกร์นี้เนาะส่งภายในวันศุกร์นี้ของนักเรียน 1/2 นะคะขอให้ทำให้เสร็จในคาบเลยก็ยิ่งดีนะคะตกแต่งให้สวยงามเนาะตกแต่งให้สวยงาม เราจะดูความสวยงามด้วยนะเนื้อหาบท 3 ถึงบท 5 เอาให้ครบเนาะเราเอาไว้อ่านสอบปลายภาคเองนะคะเพราะปลายภาคเราสอบบท 3 ถึงบท 5 เนาะ อ่ะอย่าลืมนะของ 1/6 ทำแบบฝึกหัดในลิงก์นะคะเดี๋ยวจะส่งให้ทำอีกทีหนึ่งและ 1/12 นะคะให้ทำเป็น mind mapping สรุปเนื้อหาบท 3 ถึงบท 5 เนาะอันนี้เก็บคะแนน 10 คะแนนนะคะไม่หารเลย 10 คะแนนไม่หาร ส่วน 2 บทอันนี้รวมกันนะคะ 10 คะแนนนั่นเอง เพราะฉะนั้นคะแนนครึ่งหลัง 10 กับ 10 รวมกันเป็น 20 คะแนนเนาะ คะแนนครึ่งหลัง ครบเรียบร้อย ส่วน1/6 mind mapping เดี๋ยวเรามาทำกันในอาทิตย์หน้านะคะ ของ1/12 ขอให้ทำภายในอาทิตย์นี้เลยเนาะ จัดการให้เสร็จในคาบเลยค่ะ วันนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ